คุณลูกค้าด้วยแล้วกันนะฮะที่จัด NSD Spinner ของบริษัทเราไปนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมเป็นทีมงานของบริษัท bestelixir นะครับ ตัวแทนจำหน่าย NSD Spinner ลูกบอลบริหารข้อมืออย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่ง <coughs> วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนนี่เลย NSD Spinner แบบ AMLC นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เป็น auto ครับ ไม่ต้องใช้เชือกสตาร์ทง่ายสุดๆนะครับ อ่ะ ง่ายๆนะครับ <laughs> ผมจะสอนง่ายๆคือหนึ่งเลยอยาก การสตาร์ทนะครับ ให้เราสังเกตที่ลูกศรนะครับ ลูกศรนี้ สังเกตมันจะมีลูกศรนะครับ ให้เราดันตามลูกศรขึ้นไปนะครับ ดันขึ้นไป ประมาณ 10 ทีก็พอละ1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะให้มันแน่น พอมันแน่น พอมันตึงปุ๊บ ปล่อยนะครับ มันเหมือนหลักการการไขลานนะครับคล้ายๆกับรถของเล่นที่เด็กไขลานนะฮะ หมุนเหมือนเดิมครับ บิวขึ้นมาใหม่ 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 บิว โดยการที่เรากำแล้วหมุนข้อมือวงกลม หมุนขึ้นไป หมุนขึ้นไปจนรู้สึกว่ามันหนักหน่วง มันหน่วงขึ้น มันหน่วงขึ้นนะครับ ให้เราฟังจากเสียงก็ได้นะครับ ห้ามให้มันดังกอกแกกอ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบกอกแกกให้ดูนะครับ นี่ครับ ถ้าเราเล่นแบบมันจะแบบว่าเป็นอย่างนี้ฮะ
อืม
แต่ถ้าเราหมุนถูก พยายามหมุนเป็นวงกลม มันจะยิ่งแรง แล้วมันจะดัง ประมาณนี้ เห็นไหมครับ พยายามเกร็งข้อเยอะ หมุนข้อเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่วิเศษหน่อยนะครับ เป็นตัวที่สามารถเปลี่ยนสีได้ ผมอธิบายแรกๆคือ สีที่เราสตาร์ทเริ่มแรกจะเป็นสีแดงครับ สีแดง เปลี่ยนขึ้นมาอีก แรงขึ้นนะครับ แรงขึ้น แรงขึ้นจะเป็นสีม่วง เราทำสีม่วงให้ได้ แค่เราทำสีม่วงให้ได้แล้วค้างไว้1 นาที โคตรเมื่อยครับ อีกอย่างหนึ่งสีสุดท้ายคือสีฟ้าทำให้เป็นสีฟ้าครับทำสีฟ้าได้ทำให้ ส่วนเนี้ยครับ ตึงเร็วขึ้นครับ ประมาณนี้
โอ้
โอเค ประมาณนี้นะครับ ผมสอนสตาร์ทอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายนะฮะ ให้เราสังเกตที่ลูกศร ลูกศรนี้ นะครับ สังเกตลูกศร นี่เราไงลูกศรนะครับ ดันตามลูกศรมา10 ที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ปล่อย หมุนเป็นวงกลม แค่นั้นนะฮะ หมุนวงกลม สังเกตหลักการอีกอย่างหนึ่งอย่าให้มันดังกอกแกกอย่างที่บอกไปนะครับอย่าดังกอกแกกแล้วก็หมุนข้อมือพยายามหมุนวงกลม ให้มันดังเสียงดังฟิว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 ตลอดเวลา ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับลูกค้านะครับ ที่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติม อยากทราบรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อเราได้ที่นะครับ Facebook บริษัทนะครับ bestelixir พิมพ์มาอย่างนี้เลยครับ BESTELIXIR Best Elixir แล้วก็ทาง IG แล้วก็ Line นะครับพิมพ์เหมือนกัน โอเคนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาอีกคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บาย